สวัสดีครับ วิธีทำเงินให้ได้หกหลักบนโลกออนไลน์ โดยที่ผมจะมาบอก เทคนิค นะครับ แล้วก็บอกวิธีการ ผมจะบอกวิธีการของผมเองนะครับ ว่าจากคนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนนะแล้วจากคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับ แล้วออกจากพนักงานประจำ แล้วเข้าสู่ ออนไลน์ได้ยังไง แล้วพอทำออนไลน์เนี่ย ทำยังไงให้มีรายได้หกหลักต่อเดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอก นะครับ คนที่ อยากจะทำออนไลน์โดยที่ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ หรือไม่เป็นพนักงานประจำก็ได้ จะอาชีพอื่นก็ได้ อยากจะเข้าออนไลน์ อยากจะเข้าสู่วงการออนไลน์ อยากจะมีธุรกิจบนออนไลน์ ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือ เริ่มแล้ว ก็ ยังไปไม่ถึงไหน เออ อย่างเงี้ย จะมีคนประเภทนี้อีกเยอะ ผมทราบว่าจะมีคนอย่างนี้อีกเยอะ วิธีการเริ่มต้นเนี่ย วิธีที่หนึ่งเลย ให้คุณขายบนแพลตฟอร์ม คุณต้องขายบนแพลตฟอร์ม สักแพลตฟอร์มหนึ่ง สำหรับตัวผมเนี่ย เมื่อก่อนเมืองไทยยังไม่มี Shopee ไม่มี Lazada แล้วก็ไม่มีแพลตฟอร์มให้ขาย มี eBay นะครับ เมื่อก่อนมี eBay ผมก็ได้รู้จัก eBay แล้วก็ได้ไปศึกษา ผมก็ได้เป็น eBay ผมก็หัดขึ้นขายบน eBay นะครับ eBay ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง แล้วขายไปเมืองนอกด้วย อ่า ตอนนั้นผมก็เริ่มจากนั้นนะครับ หลังจากพอเป็น eBay แล้ว ก็ได้มารู้ คำคำหนึ่งนะครับ รู้วิธีการวิธีการหนึ่ง การขายคำคำหนึ่งคำนี้ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้คำคำนั้นก็คือคำว่า dropship นะครับ ผมก็เอ๊ะสงสัย dropship คืออะไรนะครับ ผมก็ไปศึกษาก็ไปเรียน สุดท้ายแล้วก็รู้ว่า dropship มันคืออะไร dropship ก็คือการขายสินค้า โดยที่ ไม่ต้องสต็อกของ โดยที่ไม่ต้องซื้อของก่อน โดยที่ไม่ต้องส่งของเอง โดยที่ไม่ต้องแพ็คของเอง พอผมได้เรียนรู้คำคำนี้ขึ้นมาปุ๊บผมรู้สึก มันใช่เลยนะผมตัวผมเลยอะ ตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ รู้สึกว่าโอ้อันนี้มันเป็นอาชีพอยู่ในฝันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนั้นก็เลยรู้จักการขายแบบ dropship ตั้งแต่วันนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอขาย eBay ไม่นานผมก็ทำ dropship บน eBay นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของผมนะครับเสร็จแล้วก็เริ่ม dropship เลย เพราะอยากจะทำ dropship มันเป็นสิ่งที่เราเหมือนกับว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่มันตรงกับเราเลย เราชอบแบบนี้เลยอ่ะ คือไม่ต้องแพ็คของด้วย ไม่ต้องซื้อของมาก่อนด้วย ไม่ต้องส่งของเองด้วย ครับแล้วที่สำคัญคือไม่ต้องควักเนื้อควักเนื้อของตัวเองก่อนไม่ต้องควักทุนตัวเองก่อน ตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีอะไรวิเศษอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมก็ทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับทำมาจนเรื่อยเลย เขาเรียกว่า dropship ตั้งแต่สมัยต้นๆเลยของเมืองไทยอะครับทำมาเลย ก็เริ่มจาก eBay ตอนนั้นก็ยังไม่มี Facebook ด้วยยังไม่มี Shopee ยังไม่มี Lazada พอ มี Shopee ขึ้นมาอ่ามี Lazada มี Shopee Lazada เกิดก่อนแล้วก็มี Shopee นะครับพอมี Shopee ผมก็ได้ศึกษา Shopee นะครับ Shopee ให้ขึ้นขายได้ แล้วให้ทำ Pre-order ได้ Pre-order ได้ก็ใกล้เคียงกับการทำ dropship นะครับผมก็จัดการเลย เอาสินค้า ขึ้นขายบน Shopee ขายแบบ Pre-order ด้วย แล้วก็ทำ dropship ด้วย ทั้งสองอย่างเลยนะครับบน Shopee อ่า Shopee ก็ให้ทำ Pre-order หมายความว่า ยืดเวลาให้เราส่งของกับลูกค้าได้นะครับแต่เราต้องส่งของมาหาเราก่อน นะครับเอาของมามาหาเราก่อนแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าอีกทอดหนึ่งแบบนี้เรียกว่า Pre-order นะครับ แล้วผมก็มาปรับนะครับเอาวิชา dropship มาปรับผมก็ ทั้ง Pre-order ทั้ง dropship บน Shopee ด้วยนะครับตั้งแต่วันนั้นก็คือทำทั้ง eBay ทั้ง Shopee และ Lazada แต่ Lazada ไม่เอื้ออำนวยให้ทำ Pre-order หรือ dropship เราก็ ก็ไม่ต้องทำ Pre-order กับ dropship บน Lazada ด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือจะบอกว่าวิธีการเริ่มต้นแล้วก็วิธีการทำผมก็ใช้วิธีนี้หลักการนี้ครับก็คือเริ่มจากขายบนแพลตฟอร์มก่อน ถ้าเป็นณตอนนี้ปัจจุบันนี้ ใครอยากจะทำออนไลน์แล้ว ถามว่าจำเป็นต้องไปเริ่ม eBay ก่อนไหม จะเริ่ม eBay ก็ได้ไม่เริ่ม eBay ก็ได้นะครับ ถ้าเริ่ม eBay ถามว่าอ่าจะถ้าเทียบกับเริ่มบน Shopee อันไหนยากกันเริ่มบน eBay ยากกว่านะครับ eBay จะยากกว่า เพราะ eBay เขาจะมีเงื่อนไขขึ้นมาว่า ช่วงแรกๆถ้าเกิดเป็น new seller นะครับเป็นผู้ขายหน้าใหม่การขายเขาจะมี limit นะครับขายได้แค่สิบชิ้นก่อนอย่างเงี้ย ทีละสิบทีละสิบ เมื่อครบสิบแล้วก็ไปขออนุมัติให้ eBay ขยาย limit ให้เราขายได้เพิ่มอีกอย่างเงี้ยมันจะมีเงื่อนไขมีอะไร สำหรับผู้ขายหน้าใหม่ ผู้ขายหน้าใหม่จะต้องผ่าน step คัดกรองบน eBay ก่อน ถ้าคุณผ่านไปแล้วในสักระยะหนึ่งนะครับ eBay เขาถึงจะปล่อยคุณให้ขายได้อย่างเต็มที่อันนี้เป็นเงื่อนไขบน eBay นะครับถ้าเป็น Shopee ในยุคนี้เนี่ย ก็ผมว่ามันง่ายกว่าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น ทำบน ออนไลน์คุณก็ไปเริ่มบน Shopee เลยนะครับขายบนแพลตฟอร์ม Shopee เลยขายเมืองไทยเลย ถามว่าขายดีไหมขายดีนะครับ ถ้าคุณเลือกสินค้าเป็น ค้นหาสินค้าเป็นนะครับ แล้วก็รู้หลักการรู้เทคนิค ในการตั้งชื่อสินค้าตั้งราคาสินค้า ต้องมีเทคนิคแล้วคุณก็จะเริ่มต้นบนออนไลน์ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเริ่มนะครับ เมื่อถ้าถ้าคุณได้เริ่มแล้วเนี่ยได้ได้เริ่มบนแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย คุณก็เริ่มจะมีรายได้บนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นแบบนี้ มันเป็นวิธีการสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพบนออนไลน์ อยากทำบนออนไลน์ อยากจะมีธุรกิจออนไลน์เนี่ย ก็ให้เริ่มแบบนี้ได้เลยนะครับ พอถ้าเกิดว่าคุณทำไประยะหนึ่ง Shopee แล้วเนี่ย คุณก็มาเริ่มทำบนโซเชียลนะครับ โซเชียลในที่นี้ก็ผมว่า Facebook นั่นแหละนะครับ ผมก็ให้ Facebook ในยุคก่อนไม่มี Facebook นะครับ พอยุคนี้มี Facebook คุณก็ขยับมา Facebook Facebook เนี่ยคุณก็สามารถโพสต์ขายสินค้าได้แล้วมันฟรีนะครับ แพลตฟอร์ม Facebook นี่ฟรี ไม่เสียค่าคอมมิชชั่นใดๆ การขายได้ การปิดการขาย ก็ไม่ได้เสียค่าคอม ไม่โดนหักค่าคอมนะครับ เป็นข้อดี ซึ่งผมก็ทำด้วยนะครับ ผมทำ eBay ทำ Shopee เสร็จแล้วผมก็ อ่า ก่อนหน้านี้ไม่มี Facebook ใช่ไหมครับ ผมก็ไปผมเปิด website อ่า ผมมี website นะครับ แต่ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ย คนอย่างใครที่ทำออนไลน์เริ่มออนไลน์แล้ว ยังไม่พร้อมที่จะเปิด website ก็ไม่เป็นไร เริ่มจาก Facebook ก่อนนะครับ ผมนี่เมื่อก่อนไม่มี Facebook ใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มจาก website แล้วก็มา Facebook แต่ถ้าในยุคนี้ก็เริ่มจาก Shopee แล้วมา Facebook พอคุณทำ Facebook เก่งแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณเริ่มมีรายได้จาก Shopee จาก Facebook เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็มาเปิด website อย่างเงี้ย ผมอยากให้คุณมี website ด้วยนะครับ แล้วคุณก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขายบนแพลตฟอร์มมาขึ้นบน website นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมี website คุณก็จะมีแหล่งรายได้สามทางเลยตอนนี้ครับ คุณมีแหล่งรายได้สามทางละ ก็คือทั้ง Shopee ทั้ง Facebook ทั้ง website ผมจะให้ความสำคัญกับ Facebook และ website ด้วยนะครับ Facebook มันจะเป็นมันจะเป็นศูนย์กลางนะครับ ถ้าคุณมี Facebook แล้วเนี่ย แล้วคุณมี website มี Shopee ใช่ไหมครับ คุณขายบนแพลตฟอร์มเนี่ย คุณอาจจะผมแนะนำ Shopee เพราะว่ามันทำ Pre-order ได้ทำ dropship ได้ แต่ถ้าใครจะทำแพลตฟอร์มอื่นๆ นอกเหนือจาก Shopee ก็ได้นะครับ มันก็เพิ่มช่องทางนะครับ แล้วคุณก็ให้ Facebook เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ การ เอา Facebook เป็นศูนย์กลางเนี่ย ถ้าคุณมี website นะครับ คุณสามารถที่จะ ใส่ website บน Facebook ได้ เพราะว่า Facebook เนี่ยเขา ยอม ให้คุณใส่ชื่อ website เลยนะครับ ใส่ชื่อ website เลย ใส่ลิงก์บน Facebook ได้เลย แล้ว Facebook ก็อำนวยความสะดวกให้คุณยิง ad website ได้ด้วย คุณก็สามารถที่จะเอาลิงก์ของ website มาใส่บน Facebook คุณก็ โฆษณา ผ่าน Facebook ได้ยิง ad ได้ แม้แต่คุณยิง ad คุณโฆษณาโพสต์ใดๆ คุณโฆษณา ขายสินค้าใดๆเนี่ย คุณก็สามารถเอาลิงก์มาแนบท้าย ด้วย ลิงก์ของ website แนบท้ายด้วย มันก็เป็นการเพิ่มเพิ่มคนเพิ่ม traffic นะครับ เพิ่มคนเนี่ยเข้าสู่ website เราได้ไหมครับ อันนี้ อันนี้ผมจะบอกว่า Facebook มันเป็นศูนย์กลางยังไงนะครับ แล้วนอกจาก คุณมีแพลตฟอร์มบน Shopee ก็เช่นเดียวกัน Facebook ก็สามารถที่จะเป็นศูนย์กลาง ให้ Shopee ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่คุณสามารถที่จะเอาลิงก์ลิงก์สินค้าที่คุณขายบน Shopee เนี่ย มาโพสต์บน Facebook ได้ แล้วคนที่สนใจใน Facebook ของเรา ถ้าเราถ้าเราโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมครับ คนที่เข้ามาเป็นลูกค้าเราก็สามารถ คลิก ลิงก์นั้นแล้วก็เข้าไปในหน้าร้านของเราใน Shopee ได้เลย แล้วคุณก็ เรียกว่าขาย บน Shopee ได้โดยที่ส่งลิงก์เข้ามา Facebook อย่างเงี้ยก็ทำได้ คุณจะสามารถที่จะเอา Facebook เนี่ยเป็นศูนย์กลางได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณมี website งั้นโอเค website เป็นของเราเองนะครับ คุณเอาลิงก์มาใส่ บน Facebook ได้ ลูกค้าก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เว็บแล้วเข้า website ของเราไปสั่งซื้อ website ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการที่ใช้ Facebook ให้เป็นประโยชน์ โดยเอา Facebook เป็นศูนย์กลาง เอา Facebook เป็น center นะครับ แล้วคุณต้อง ใช้ Facebook ให้เป็นประโยชน์ นะครับ คือ คุณก็ต้องสร้าง คอนเทนต์สร้างเนื้อหา คุณต้องสร้างตัวคุณเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ สร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหาให้หน้าเฟซของคุณเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ มีสาระเป็นประโยชน์ พอคุณทำไปสักระยะหนึ่ง คุณมีฐานแฟน คุณมี ฐานแฟนเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวคุณขายมันก็ง่ายละครับ แล้ว พอทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง คุณก็จะมีแหล่งรายคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทางเลยแหละ ทั้ง Shopee ทั้ง Facebook คุณก็ขายได้ ทั้ง website คุณก็ขายได้ แล้วผมจะบอกคุณให้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะทำเงินให้คุณ อย่าง มหาศาลน่ะ แล้วก็อย่างยั่งยืน แล้วก็อย่างมีความสุขที่สุดน่ะ มันคือ website นะครับ ผมบอกมันคือ website นะครับ แต่คุณก็ต้องทำ เริ่มทำตาม step อย่างที่ผมบอก ก็จะบอกว่า website นะครับ หัวใจ ก็คือ website ถ้าคุณทำ website ให้มันดีๆนะครับ website เนี่ย แรกๆเนี่ย มันดูจะ อาจจะเงียบๆ มันก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันมีการเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสาม website แรกๆเนี่ย คุณก็อาจจะคุณก็ คุณทำพร้อมไปก็ได้นะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง Shopee website แต่ในระยะสักระยะหนึ่งตัว website เนี่ยมันทำเงินให้คุณอย่างมหาศาล แล้วคุณจะ happy ที่สุด ผมบอกว่า website เนี่ยนอกจากคุณเป็นคนเขียนนโยบายเองแล้ว คุณกำหนดกติกาเองแล้ว คุณรับเงินสดเข้าบัญชีคุณเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณกำหนดเองได้หมด แล้วไม่ไม่มีข้อห้ามนะครับ ไม่มีข้อห้าม เช่น คุณสามารถคุณไม่สามารถที่จะขายเกินจำนวนชิ้นเท่านี้ คุณห้ามขายสินค้าในหมวดนั้นหมวดนี้ <laughs> ไม่มีข้อห้าม อันนี้เป็นข้อดี website เห็นไหมครับ ไม่มีข้อห้ามว่าคุณจะทำ pre-order ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน Shopee ที่กำหนดอย่างนั้น <laughs> อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น website เนี่ย คุณจะทำ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ได้ นะครับ คุณเอาหาสินค้าที่โดยที่คุณไม่ต้อง ลงทุนเงินเลยสักบาทเดียวมาลงในร้าน website ของคุณ คุณจะเอาสินค้ามาเป็นร้อยชิ้นพันชิ้นหมื่นชิ้น ได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องลงเงินสักบาทเดียว คุณขายก่อน นะครับ แล้วเงินเข้ากระเป๋าคุณ นะครับ แล้วคุณก็ไปสั่งซื้อ คุณขายได้ คุณก็ไม่ต้องควักเงินคุณเองด้วย คุณเอาเงินที่ลูกค้าโอนให้เข้าบัญชีคุณไปซื้อสินค้า เห็นไหมครับ คุณไม่ต้องควักเนื้อสักบาทเดียว มันไม่มีอะไรสุดยอดอย่างนี้แล้วนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับให้เลยนะครับ นี่คือ website วิธีการเริ่มต้นทำ website ทำยังไง จดโดเมนยังไง สร้างร้านบนเว็บยังไง เอาสินค้าขึ้นขายบนเว็บยังไง ผูกบัญชียังไงนะครับ รับบัตรเครดิตยังไง อะไรอย่างเงี้ย ผมสามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับ ซึ่ง วิธีการเหล่านี้ ผมไม่ได้สร้างเขียน website เองนะครับ ผมใช้ ใช้บริการเว็บ เว็บหนึ่งนะครับ ชื่อเว็บเทพช็อปนะครับ เว็บเทพช็อปเนี่ยเขาก็มีเป็นเป็นแพลตฟอร์มนั่นแหละ เป็นเว็บและเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำ website โดยที่ไม่ต้อง ไปนั่งเขียนเว็บเองนะครับเขาจะมีเว็บสำเร็จรูปให้เรา มีบริการจดโดเมนให้เรา คือทุกอย่างครบวงจรเลย แล้วข้อดีก็คือมันฟรีโดยที่ไม่เสียค่าคอมมิชชั่นอะไรเลยนะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วถ้าใครสนใจนะครับที่อยากจะมีกระบวนการแบบเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นขายบนแพลตฟอร์มแล้วก็มาโพสต์บน Facebook แล้วก็มามี website ส่วนตัวนะครับ ก็คือผมจะมีคอร์สออนไลน์นะครับ ซึ่งคอร์สเนี้ยผมคิดว่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นเลย คุณก็คือคุณเนี่ยจะทำได้เบ็ดเสร็จครบวงจรอย่างที่ผมบอกเลยตั้งแต่วิธีการเริ่มบนแพลตฟอร์มมี Facebook มี website เนี่ย ผมจะถ่ายทอดหมดเลย ให้ทุกคนเนี่ยทำได้เลยแบบนี้เลยครบเลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปทำทีละอย่างทีละอย่างไปเรียนทีละอย่างทีละอย่างคุณสามารถทำแบบนี้ครบเลย ผมจะมีคอร์สคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ คอร์สนี้เนี่ยผมจะให้ชื่อว่า ห้า วิชาพิชิตโลกออนไลน์ คอร์สนี้เนี่ยก็คือผมจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเลย เอารวบรวมวิชาต่างๆ ที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แล้วเริ่มเป็นอย่างที่ผมบอกทำทีละขั้นทีละตอนเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมจะสอนถ่ายทอดหมดเลย ทั้งคุณเริ่มต้นบนแพลตฟอร์ม Shopee คุณสามารถมี Facebook โพสต์ Facebook ได้ทำคอนเทนต์ได้ เสร็จแล้วคุณก็สร้างเว็บเป็นเอาสินค้าขึ้นขายบนเว็บทำเงินได้ทุกช่องทางเลย ทั้งแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook ทั้ง website คอร์สนี้ราคาเต็มเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ไลฟ์นี้เนี่ยผมจะให้ราคาพิเศษเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นเลย ผมจะให้ราคาพิเศษ ใครที่ดูไลฟ์นี้ คลิปนี้เนี่ยผมจะให้ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นเท่านี้เลยนะครับ ผมก็จะให้เวลาถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้แล้วกัน ให้ราคาเท่านี้นะครับ เริ่มต้น แต่ผมจะปรับทุกวันนะครับ ผมจะปรับขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครที่ลงก่อน ซี เอฟ มาก่อนนะครับ แล้วก็ชำระเงินก่อนเนี่ย ก็จะได้ราคาพิเศษไปอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบลงกันเลยนะครับ แล้วผมจะปรับขึ้นทุกวันนะครับ จนถึง หมื่นเก้าพัน ถ้าใครลงก่อนเนี่ย ก็เท่ากับว่าได้จ่ายถูกก่อน แล้วคุณก็จะมีอาชีพบนออนไลน์ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ไลฟ์นี้ก็คิดว่าเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ในไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ